ตามยุคตามสมัยเนาะเมเนาะความมวลความเสื่อนเออวัยรุ่นก็มีผู้เฒ่าก็มีหน้าห้านหน้าเวทีเมื่อนี้ฟังร้องฟังลำเป็นระเบียบเรียบร้อยย่ำฟ้อนก็ได้ฟ้อนย่ำฟังก็ได้ฟังนี่แหละพระจังว่าคนเอาเกิดมาแล้วก็ต้องเฒ่าขั้นเดาเนี่ยก็เสียเอว เดี๋ยวนี้ชีวิตตายายเฒ่าชีวิตของคนเรานับมือแห่งสีอ่อน คุณแม่เอ๋ย คุณยายเอ๋ยเจ้ากะเฒ่าข่อยกะเฒ่าแห่งสีสู่กะบ่ไหว อีแม่เฮาวังหันย่านเขาเต้นบ่แม่นถอยเมื่อละบ่ ผู้เอาเงินมาให้หมอลำเมื่อละบ่แม่โอ้ยเมื่อนี้จากจ้อย <laughs> แม่นบ่ล่ะแม่ เลี้ยงลูกมาว่าสิได้ขอเพิ่งกินแห้งแพงพอปานดวงตาทุกมีกะหาเลี้ยง เพียงนะเฮากลับบ้านไกลกันคนละบ่ บ่จักหาบบ่จักคอนเหนื่อยปานใดพ่อแม่สู่อยากดูเจ้าใหญ่สูง เดี๋ยวนี้พ่อแม่หวังเพิ่งเจ้าเท่าแก่ ชาลาการ ลังพระบุญสมภารดักหางมีเด้อดีได้ และเดี๋ยวนี้มาตกไปไปนาปันศิลาคนนุ่ง เด้อนางเด้อขั้นแม่น้องอยู่พุ่นฟังอายเน่บ่นอ ก่อนข้าเอ๋ย หรือจะไปพบพ่อบ้านเพิ่น มีความสุขบ่ได้ลา เห็นแสงไฟลามลูกบ่อยากง้อขึ้นบ้าน เมืองอีสานยังคอยทางเป็นไปตามเวลา เว ลา ให้คอยเจ้าเด้อกับตา ให้เจ้าเกิดเกิดเห็นขาวพ่อแม่เรียกแต่หน่อยอยากดูเจ้าให้เต้าขึ้นให้หูเนี่ยให้หูเลิกหูตื่นคุณพ่อแม่ทั้งสองมีเงินทองของกินในแบ่งปันเด้อกันใส่ ถ้าฟังลำสักดาแล้วให้แก้วเฮือเขาหาฟังสะดอ และถ้าฟังลำสักดาแล้วให้แก้วเฮือเขาหาฟังในเด้อเจ้าอย่าดังเธอเลยต่างแกงกะท้องลมให้คอยถามเจ้าเนี่ยบัดว่าเฮือเจ้าลมไผสีซอยสู้จับมีเงินคำให้เธอนับส่งไปสนีบางบัดถ้าเบิดไล่แล้วสิกลับพื้นเจ้าของเก่ากลับมาเฮือนกลับมาเลี้ยงลูกเต่าอย่ากำผาพอ บ่มี ลาตีเอ๋ยเพิ่นว่าตีติ่งลิงลาตีเอ๋ยเพิ่นว่าตีติ่งลิงลิงนำผมสีทองจนลืมบ้านจนลืมสอง ละบาดาผมสีทองเขาละเลยเจ้าทิมเขาละเลยเจ้าทิมไผสิเป็นเด้อผู้เบา เด้อผู้เบาโอ้ยยามเขา แม่นบ่นอนโอ้ยอามเอา แม่นบ่นอนผัวสีซ้อน แม่นบ่มีกำมีเวร โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ตานา นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเดินหน้าแล้วให้ถอยหลังน้ำเนถอยบังมาเบิงพอเบิงเมียเถ่าชะแลแก่ชนะโยบานพ้องขาลูกสีมาคือจังมณีจะภาพเจ้าสถาเพิ่นกตัญญูลูกคุณพ่อแม่ตายไปแล้วได้แก่เข้าทรงทำบุญหาจากหมอลองหมอลำมาเสียบสองสลองกองบุญให้คุณพ่อคุณแม่เฮาผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วประมาณหกทุ่มเด้อครับคุณพ่อคุณแม่คณะเจ้าภาพแม่จิราพรของเฮาให้เต็มเตรียมพาเวนอาหารหวานข้าวแนวอยู่แนวกินให้สำหรับดวงวิญญาณทางทีมงานลูกเอาหมอลองหมอลำเสด็จล่ำลองเอิญทรงดวงวิญญาณให้ให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงกลับมารับเอากองบุญกองกุศลในคำขึ้นวันนี้ที่พ่อแม่สร้างบุญไปหาทรงพลาไปให้ด้วยจิตใจที่เป็นห่วงต่อบุญแท่นคุณของพ่อของแม่ผู้ล่าลากห่างไกลเอิญเอาวิญญาณเพิ่นมาหับเอากองบุญกองทานประมาณหกทุ่มเด้อครับให้เจ้าภาพแต่งเตรียมไว้เนาะตอนนี้